กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้งแนวทางการดำเนินการก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่น อองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว สี่เจ็ดเจ็ดเก้า ลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นเรื่องของการแจ้งแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับการก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่ง ในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยได้ปรากฏเป็นข่าวและสื่อออนไลน์ กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่งเนี่ยดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมที่มีราคาสูงกว่าราคาท้องตลาด แล้วก็มีการชำรุดเสียหายหรือมีการติดตั้งในที่ที่ไม่เหมาะสมไม่มีความคุ้มค่าไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เขาจึงแจ้งไปยังจังหวัดเพื่อที่จะแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยดำเนินการดังนี้ หนึ่งนะครับ แจ้งท้องถิ่นดำเนินการก็คือ อ่า หนึ่งเนี่ย ก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรม จะต้องมีการสำรวจตรวจสอบความต้องการของประชาชนในพื้นที่โดยผ่านประชาคมท้องถิ่นและนำมาบรรจุเข้าเอาไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะดำเนินโครงการได้ท่านจะต้องไปดำเนินการประชุมประชาคมรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วถ้าเป็นความต้องการของพี่พี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยก็นำบรรจุเอาไว้ในแผนพัฒนาของท้องถิ่นนะครับ สอง ควรแยกการติดตั้งเสาไฟฟ้ากับรูปทรงประติมากรรมออกจากกัน นะครับแยกการติดตั้งไฟฟ้ากับรูปทรงของประติมากรรมออกจากกัน โดยการติดตั้งเสาไฟฟ้าเนี่ย จะต้องมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นหลัก ส่วนการสนับสนุนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นด้วยรูปทรงประติมากรรมเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงามของพื้นที่หรือสนับสนุนนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย ควรจะก่อสร้างในพื้นที่ชุมชนหรือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญตามความเหมาะสมในบางจุดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะต้องติดตั้งประติมากรรมเนี่ย ตลอดเส้นทางแต่ให้คำนึงถึง แหล่งชุมชนหรือการสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวเป็นบางจุดเท่านั้นโดยให้มุ่งเน้นไปในเรื่องของ การ มีไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สินของประชาชนเป็นหลักสำคัญนะครับ สาม การติดตั้งควรตรวจสอบระยะห่างของเสาไฟฟ้าและค่าความสว่างของไฟฟ้าให้มีความเหมาะสม แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ย วัตถุประสงค์เขามุ่งในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในเวลากลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องไปตรวจสอบระยะห่าง นะครับว่าความสว่างเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ สี่ ท้องถิ่นที่จะดำเนินการก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า นะครับความคุ้มค่าความโปร่งใส มีประสิทธิภาพ ตรวจสอบได้เนื่องจากว่าเสาไฟฟ้าประติมากรรมมีราคาสูงนะครับเมื่อไปเทียบกับเสาไฟฟ้าแบบปกติทั่วไปนะครับ ห้า ในกรณีที่ท้องถิ่นได้ดำเนินการก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมไปแล้วเนี่ย ให้มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพการใช้งาน และบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอ นะครับนี่คือในประเด็นแรกนะครับแนวทางการดำเนินการของท้องถิ่น ในข้อที่สองเนี่ยให้จังหวัดสำรวจ ตรวจสอบการก่อสร้างและการบำรุงรักษาเสาไฟฟ้าประติมากรรมของท้องถิ่นที่ดำเนินการก่อสร้างแล้ว และก็รายงานข้อมูลตามแบบรายงานส่งให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน โดยในครั้งแรกเนี่ยให้รายงานภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งรายงานข้อมูลผ่าน รูปแบบไฟล์ Excel ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ นี่ก็คือรายละเอียด ในเรื่องของการ ดำเนินการก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นไปตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่วสี่เจ็ดเจ็ดเก้าลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก